สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการสาระน่ารู้คดีปกครองโดยสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมาซึ่งจะนำสาระความรู้เกี่ยวกับคดีปกครองที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยพบกันทางระบบออนไลน์ทุกวันศุกร์ที่2ของเดือนค่ะ ดิฉันนางสาวพัฑฒิดา หิรัญภูวิศผู้ดำเนินรายการสำหรับวันนี้เราจะมารับชมรับฟังกันในเรื่องการให้คำปรึกษาคดีปกครองในระบบออนไลน์โดยได้รับเกียรติจากคุณสุวิช จารุการผู้เชี่ยวชาญด้านคดีปกครองมาเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุวิช
ครับสวัสดีครับคุณพัฑฒิดาครับ
ขออนุญาตเรียกว่าชชสุวิชนะคะ
ครับได้ครับ
ในวันนี้ค่ะอยากเรียนสอบถามชชสุวิชค่ะว่าการขอรับคำปรึกษาคดีปกครองในระบบออนไลน์มีหลักเกณฑ์และเงื่อนไขอย่างไรบ้างคะ
พี่น้องประชาชนและเพื่อนข้าราชการที่เคารพรักทุกท่านนะครับก่อนที่จะพูดคุยเกี่ยวกับการขอคำปรึกษาคดีปกครองในระบบออนไลน์ผมขอกราบเรียนความเป็นมาเป็นไปเกี่ยวกับการดำเนินคดีปกครองซึ่งการนำนวัตกรรมเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาใช้กับการดำเนินคดีปกครองนะครับในการฟ้องคดีปกครองนะครับที่ผ่านมาเราสามารถยื่นคำฟ้องได้2วิธีด้วยกันก็คือยื่นคำฟ้องด้วยตนเองหรือมอบฉันทะยื่นคำฟ้องต่อศาลหรือวิธีการส่งคำฟ้องทางไปรษณีย์ลงทะเบียนนะครับซึ่งทั้งสองวิธีดังกล่าวก็ใช้มาเป็นเวลาพอสมควรต่อมาก็มีการแก้ไขตัวบทกฎหมายเพิ่มเติมเข้ามาให้พี่น้องประชาชนหรือผู้ฟ้องคดีประสงค์จะฟ้องคดีสามารถยื่นคำฟ้องในทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์สื่อดิจิทัลหรือโทรสารนะครับสำหรับระยะเวลาการยื่นคำฟ้องนั้นก็เป็นไปตามตัวบทกฎหมายนะครับซึ่งคลิปวิดีโอในการฟ้องคดีในกรณีดังกล่าวและเราได้จัดทำคลิปพี่น้องที่สนใจก็เปิดคลิปวิดีโอย้อนหลังของเราได้นะครับสำหรับในการดำเนินคดีปกครองนะครับนอกจากการยื่นคำฟ้องคดีต่อศาลทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วในการดำเนินคดีในชั้นยื่นคำให้การคัดค้านคำให้การคำให้การเพิ่มเติมรวมทั้งการยื่นเอกสารเพิ่มเติมต่อศาลตลอดจนการยื่นคำแถลงต่อศาลคู่กรณีก็สามารถยื่นผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับวิธีการขั้นตอนอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าสำนักงานศาลปกครองก็ได้จัดทำคลิปวิดีโอในกรณีดังกล่าวไว้ให้กับพี่น้องที่สนใจได้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สำหรับในการดำเนินคดีในชั้นการพิจารณาและพิพากษาคดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในชั้นไต่สวนนะครับในชั้นแสวงหาข้อเท็จจริงของศาลในชั้นการนั่งพิจารณาคดีตลอดจนการรับฟังคำพิพากษาหรือคำสั่งนะครับนอกจากที่พี่น้องประชาชนที่จะมารับฟังหรือมานั่งรับฟังการพิจารณาพิพากษาคดี หรือฟังคำพิพากษาที่ศาลแล้ว พี่น้องประชาชนก็สามารถยื่นคำขอต่อศาลเพื่อขอดำเนินกระบวนวิธีพิจารณาในระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือการประชุมทางไกลผ่านจอภาพ โดยพี่น้องประชาชนไม่ต้องมาที่ศาลนะครับซึ่งกรณีดังกล่าวได้มีการแก้ไขตัวบทกฎหมายที่ผ่านมาก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งทั้งสองกรณีดังกล่าวนะครับก็เราก็จะได้จัดทำคลิปวิดีโอให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบผ่านช่องทางทาง Facebook YouTube และก็ Podcast ของสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมา ท่านสนใจก็เปิดคลิปวิดีโอในส่วนตัวนี้ศึกษาเพิ่มเติมข้อมูลได้ครับ สำหรับการขอคำปรึกษาคดีในระบบออนไลน์ ในการดำเนินคดีปกครองนะครับขอกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าไม่จำเป็นต้องมีทนายความ แต่ในการพิจารณาการยื่นคำฟ้องตลอดจนการพิจารณาพิพากษาคดี พี่น้องอาจจะติดขัดในเรื่องเกี่ยวกับคำฟ้องเขตอำนาจศาลเงื่อนไขการฟ้องคดี หรือในชั้นการพิจารณาคดีต่างๆ ท่านสามารถยื่นคำขอหรือโทรศัพท์เข้ามาปรึกษาหารือเกี่ยวกับการดำเนินคดีปกครองในชั้นต่างๆ ได้นะครับสำหรับถ้าพี่น้องประชาชนมีข้อติดขัดในส่วนตัวนี้นะครับสำนักงานศาลปกครองก็ได้จัดทำการปรึกษาคดีในระบบออนไลน์ ซึ่งพี่น้องประชาชนก็สามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของเราโดยผ่านช่องทางระบบออนไลน์คอมพิวเตอร์นะครับซึ่งสำหรับขั้นตอนและวิธีการเข้าสู่การปรึกษาคดีปกครองในระบบออนไลน์ เรามีคลิปวิดีโอให้พี่น้องประชาชนได้ศึกษาข้อมูลในส่วนนี้ ขอเชิญรับชมคลิปต่อไปได้ครับ
รับชมคลิปพร้อมกันได้เลยค่ะ
ท่านสามารถปรึกษาคดีปกครองออนไลน์ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ได้แล้ว เพียงแค่ทำตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนแรกเข้าสู่ระบบจองคิวปรึกษาคดีปกครองออนไลน์ ผ่านทางเว็บไซต์ศาลปกครอง www.admincourt.go.th จากนั้นให้คลิกที่ปรึกษาคดีปกครอง ซึ่งอยู่บริเวณด้านขวามือ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว หน้าจอจะแสดงขั้นตอนการใช้งานให้คลิก เริ่มจองคิว จากนั้นให้ผู้รับบริการคลิก เลือกชั้นศาลปกครองที่ต้องการจะปรึกษาคดี เมื่อเข้าสู่หน้าจอปฏิทินการจองคิว ให้ผู้รับบริการอ่านคำแนะนำในการจองคิวให้ครบถ้วน ก่อนเลือกช่วงเวลาที่ต้องการปรึกษาคดี และจะต้องจองคิวล่วงหน้าอย่างน้อย1วันเท่านั้น โดยช่วงเวลาที่สามารถจองคิวได้นั้นจะต้องแสดงเป็นแถบสีเขียวเท่านั้น เมื่อเลือกวันและเวลาที่ต้องการจองคิวได้แล้ว ให้กรอกรายละเอียดของผู้รับบริการ และเลือกวิธีการปรึกษาคดี ว่าต้องการโทรด้วยเสียงหรือวิดีโอคอลผ่านแอปพลิเคชัน LINE เลือกประเด็นและกรอกข้อมูลที่ต้องการขอคำปรึกษาคดี โดยสามารถแนบไฟล์เอกสารรูปภาพต่างๆเพิ่มเติมได้ค่ะ จากนั้นให้คลิกยืนยันตัวตน และคลิกส่งข้อมูล โดยระบบจะสรุปผลการจองคิว ซึ่งผู้รับบริการจะต้องบันทึกภาพหน้าจอนี้ เพื่อใช้ในการแจ้งข้อมูลการจองคิวปรึกษาคดี และสำหรับผู้รับบริการที่ได้กรอกข้อมูลอีเมลไว้ ระบบจะส่งข้อมูลการจองคิวไปยังอีเมลดังกล่าวอีกช่องทางหนึ่ง ในกรณีที่ต้องการตรวจสอบข้อมูลแก้ไข หรือยกเลิกการจองคิวสามารถทำได้ดังนี้ วิธีที่ 1 เข้าสู่ระบบผ่านทางอีเมลที่ได้รับจากการจองคิว โดยลิงก์จะปรากฏบริเวณด้านล่างของอีเมล ให้คลิก คลิกที่นี่ วิธีที่ 2 เข้าสู่ระบบผ่านทางเว็บไซต์ศาลปกครอง โดยใช้วิธีการเดียวกันกับการจองคิวปรึกษาคดี เมื่อเข้าสู่ขั้นตอนเลือกชั้นศาลปกครองให้คลิกตรวจสอบข้อมูลการจอง จากนั้นให้กรอกชื่อและหมายเลขโทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนไว้ แล้วคลิกตรวจสอบข้อมูล หน้าจอจะแสดงรายละเอียดการจอง ให้ผู้รับบริการคลิกแก้ไข เมื่อแก้ไขข้อมูลแล้วให้คลิกที่บันทึกการแก้ไข หากต้องการยกเลิกให้คลิกที่ยกเลิกจองคิว เมื่อถึงวันและเวลาที่ได้จองคิวไว้ ผู้รับบริการจะต้องทำการเพิ่มเพื่อนด้วย ID Line ที่ได้รับจากการจองคิว เมื่อทำการเพิ่มเพื่อนแล้ว ให้ผู้รับบริการแจ้งรหัสอ้างอิง หรือข้อมูลการจองคิวแก่เจ้าหน้าที่ และปรึกษาคดีด้วยวิธีการที่ได้จองคิวไว้ ในกรณีที่ผู้รับบริการไม่ติดต่อเจ้าหน้าที่ตามช่องทางที่กำหนดภายในวันและเวลาที่ได้จองคิวไว้ ผู้รับบริการจะต้องจองคิวใหม่ เพื่อขอรับบริการปรึกษาคดีในครั้งต่อไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Call Center ศาลปกครอง 1355
สำหรับคลิปวิดีโอที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นคลิปวิดีโอวิธีการแนะนำขั้นตอนการขอรับคำปรึกษาคดีปกครองผ่านระบบออนไลน์ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะชช.สุวิทย์จะฝากหรือมีข้อเสนอแนะให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังบ้างไหมคะ
ครับขอบคุณครับคุณปฏิดาครับสำหรับการขอคำปรึกษาคดีปกครองในระบบออนไลน์เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนอีกขั้นหนึ่ง นะครับสำหรับพี่น้องที่ติดขัดในการยื่นฟ้องคดีหรือการดำเนินคดีปกครองสามารถยื่นคำขอคำปรึกษาคดีปกครองในระบบออนไลน์ในช่องทางของเราที่กำหนดขึ้นมานะครับสำหรับในการยื่นคำขอ ขอคำปรึกษาคดีออนไลน์ในระบบออนไลน์นะครับท่านสามารถยื่นคำขอได้ในวันและเวลาราชการครับ
หากท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรศัพท์มาสอบถาม หรือติดต่อได้ด้วยตนเอง ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ค่ะ หรือสายด่วนศาลปกครอง 1355 สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณชช.สุวิทย์มากๆเลยนะคะ และขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรายการของสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมาด้วยดีมาโดยตลอด ท่านสามารถรับชมคลิปความรู้ย้อนหลัง เรื่อง การให้คำปรึกษาคดีปกครองในระบบออนไลน์ หรือคลิปสาระความรู้คดีปกครองอื่น ๆ ที่น่าสนใจ ผ่านช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Podcast Line OA Line Open Chat ในชื่อสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมา และช่องทางใหม่ Instagram สามารถค้นหาได้ในชื่อ adnc_nm_official สำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ